ตามเส้นงานแดงครับ ย้าย
ราศีเทพ คุณค่าโดดเด่นอันเป็นสากล เมืองโบราณศรีเทพ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญในวัฒนธรรมทวารวดี ประกอบไปด้วยแหล่งมรดกที่เชื่อมต่อกันสามแหล่ง ได้แก่ เมืองโบราณศรีเทพ โบราณสถานเขาคลังนอก โบราณสถานถ้ำเขาทวรัตน์ เมืองโบราณศรีเทพ เป็นตัวแทนที่ยอดเยี่ยมของเมืองโบราณในวัฒนธรรมทวารวดี ในภาคกลางของประเทศไทย แสดงให้เห็นถึงความเป็นของแท้ดั้งเดิม และความครบถ้วนสมบูรณ์ของรูปแบบผังเมืองโบราณ วัฒนธรรมทวารวดี นอกเมืองโบราณศรีเทพไปทางทิศเหนือ มีศาสนสถานขนาดใหญ่ เรียกว่า โบราณสถานเขาคลังนอก เป็นโบราณสถานในศิลปะทวารวดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยรอบโบราณสถานเขาคลังนอก มีเจดีย์บริวารประจำด้าน ด้านละสามชั้น แสดงให้เห็นถึงความเชื่อเกี่ยวกับมณฑลจักรวาล หรือศูนย์กลางของจักรวาล ในพุทธศาสนานิกายมหายาน ถ้ำเขาทวรัตน์เป็นศาสนสถานสำคัญ ภายในปรากฏภาพสลักสทวารวดี ที่มีความเชื่อที่แตกต่างกัน ได้แก่ พุทธศาสนานิกายเถรวาท มหายาน และศาสนาฮินดู ซึ่งทั้งหมดสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนในช่วงเวลาเดียวกัน การอธิบายความภายใต้เกณฑ์ที่นำเสนอตามเกณฑ์ข้อที่สาม เมืองโบราณศรีเทพถือเป็นประจักษ์พยานสำคัญของวัฒนธรรมทวารวดี และอารยธรรมสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้น จนถึงช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ได้ครบถ้วนและสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะรูปแบบทางสถาปัตยกรรม และศิลปกรรมอันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และหาไม่ได้จากพื้นที่อื่น
มาดูรางวัลนะครับใบละร้อยก็มีจ้าร้อยแรกล้าน
เก็บฟรีอันใหญ่นะเอาเอาหวยนะครับ เอาเลข